ทุ่นระเบิด PMN-2 เป็นทุ่นระเบิดสังหารบุคคล อยู่กับที่มีชนวนระเบิดในตัว ทำงานด้วยน้ำหนักกด อันตรายต่อฝ่าเท้าผู้เหยียบ ตัวทุ่นทำจากพลาสติก ทำให้การตรวจค้นทำได้ยากมาก การออกแบบ ออกแบบในช่วงทศวรรษที่ 1970 มีชนวนที่ทันสมัยกว่ารุ่นเก่า โดยมีแผ่นกั้นใต้แผ่นกดแรงดัน การออกแบบเป็นรูปตัว X ทำให้ PMN-2 มีความต้านทานต่อวิธีการปราบทุ่นระเบิดแบบดั้งเดิม ที่ใช้แรงดันกะทันหันเพื่อระเบิด ถือได้ว่าเป็นทุ่นระเบิดที่ทนต่อการระเบิด ชนวนของ PMN-2 มีการหน่วงเวลาประมาณ 60 วินาที สั้นกว่าของรุ่นเก่า เมื่อหมุนและถอดกุญแจนิรภัยออก สลักนิรภัยจะถูกตัด จึงจะช่วยให้ลูกโป่งอากาศภายในทุ่นระเบิดขยายตัวโดยสปริงอัด และยกแท่นนิรภัยออกจากเส้นทางของลูกเลื่อน ทำให้สามารถเคลื่อนที่ระเบิดทำงานได้